เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับ ชื่อเพจว่า แปลแปลกๆขอบคุณเพจที่แปลมังงะ ให้เราอ่านสนุกๆกันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนกดแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนกดแล้วเราไปดูกันเลย น้องสารเลวคนนี้กำลังยั่วยวนพี่เฉิน นางสารเลวนี่กำลังยั่วยวน ท่านอาจารย์จริงด้วย นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดโปรดฟังข้าอธิบายก่อน ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ชิ เจ้าอย่าได้คิดจะมาแต่งงานกับข้าเพียงแค่ แข็งแกร่งกว่าข้านิดหน่อย อย่างน้อยที่สุดเจ้าต้องชนะการแข่งครั้งนี้ อะแม่นางหยู ข้าไม่เคยพูดจะแต่งงานกับเจ้าสักครั้ง ดูเหมือนจะเป็นการเข้าใจผิดจริงๆ เจ้าหนุ่ม อย่าได้ตีตนไว้สูงนัก การประลองครั้งนี้เจ้าเฉินคือผู้ชนะ ดูเหมือนว่าเจ้าเฉินจะขึ้นไปติดอันดับ1ใน3แล้ว เขาช่างมีความสามารถจริงๆ เจ้าเฉินไม่เพียงแต่ชนะแม่นางหวยเอ๋อ แต่เขายังทำให้นางยอมรับเขาด้วยนี่แหละ ต้นแบบของข้า ตอนแรกข้าคิดว่าเสี่ยวจาง คงเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ดูเหมือนเจ้าเฉินจะมีโอกาสเช่นกัน เทียนหยวนวูนี่คือสามีที่เจ้าเลือกให้หวยเอ๋อ สินะ ข้าคิดว่าความสามารถของเขา ก็ไม่พิเศษอะไร ยังไงแล้ว ลูกข้าเสี่ยวจางก็คงชนะเขาได้ ทำไมดูท่านจักรพรรดิเป็นกังวลการประลองยังไม่เริ่มเราไม่สามารถรู้ผลได้หรอก ท่านพี่ ตอนนี้เจ้าเฉินมัน เด่นกว่าท่านแล้ว หุบปาก อีกไม่นานข้าจะบอกให้พวกมันได้รู้ว่าใครคืออันดับหนึ่ง เย่หวูมิ่ง ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าโง่จากอาณาจักรเทียนหยวน จงพูดในขณะที่เจ้าพูดได้เถอะ อีกไม่นานข้าจะให้เจ้าได้รู้จักความสิ้นหวัง การประลองถัดไป เส่งจางปะทะ เย่หวูมิ่ง เจ้าคือเสี่ยวจางที่อยู่ในอาณาจักรเทียนหยวน ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหม เจ้าก็รู้ดีนี่ เด็กน้อยดูเหมือนเจ้าจะโชคไม่ค่อยดี หากยังไม่อยากเสียแขนและขาของเจ้า รีบยอมแพ้ซะ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าต่างหากที่ควรยอมแพ้ ฝ่ามือโลหิต เฮ้อ หล่นหาที่ตาย มังกรสวรรค์ เดิมทีเสี่ยวจางก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่ยังมีวิชาของจักรพรรดิด้วย ดูเหมือนชายชุดดำคงจะแพ้แล้ว โถ่เอ้ย คนเลวนั่น ต่างหากที่ควรแพ้ อาจารย์ ท่านมีโอกาสชนะเสี่ยวจางหรือไม่ เสี่ยวจางไม่มีโอกาสได้สู้กับข้า เพราะมันกำลังจะแพ้ ฝ่ามือโลหิตสวรรค์ เอื้อ ได้ยังไง ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ เป็นไปได้ยังไงกัน นี่คือรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเทียนหยวนแล้วหรือ มันอ่อนแอเกินจะเรียกแข็งแกร่งที่สุด ช่างน่าผิดหวังยิ่งนัก แกเป็นใครกันแน่ ข้าคือเย่หวูมิ่งมาจากอาณาจักรชินที่ยิ่งใหญ่ หนึ่งในกองทัพมารโลหิต ฮ่า อาณาจักรฉิน กองทัพมารโลหิต มาจากอาณาจักรฉินหรือ ทำไมมันถึงเข้าร่วมการแข่งขันของอาณาจักรเทียนหยวนด้วย เจ้าเด็กนี่มาเพื่อปั่นป่วนงานนี้แน่ๆ หากการแข่งขันในอาณาจักรเทียนหยวนถูกคนนอกชนะได้ เราคงอับอายไปทั่วแน่ แม่งเอ้ย ขนาดเสี่ยวจางยังไม่สามารถโค่นมันได้ แล้วใครจะหยุดมันล่ะ จักรพรรดิเสี่ยว ข้ามาเทียนหยวนและได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้ก็เพื่อความสนุกเท่านั้น ตอนนี้ท่านยังทนให้ข้าแข่งขันต่ออีกไหมล่ะ ฮึ แน่นอนว่าข้าไม่ต้องการให้เจ้าร่วมแข่งขันต่ออยู่แล้ว แต่ข้ายังเชื่อผู้ที่จะชนะในครั้งนี้ต้องเป็นคนของเทียนหยวนแน่ กองทัพมารโลหิตในหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรฉิน พวกเขาส่งคนมาในอาณาจักรเทียนหยวนได้ยังไงกัน เรื่องนี้ต้องมีคนสมรู้ร่วมคิดเป็นแน่ พูดจาไร้สาระ รุ่นเยาว์ในเทียนหยวนต่างเป็นได้แค่ขยะในสายตาข้า ไม่มีผู้ใดสู้กับข้าได้หรอก ไอ้พวกอวดดีคิดว่ามีความสามารถนิดหน่อย แล้วข้าฆ่าเจ้าไม่ได้หรือ ไอ้สารเลวนี่แอบลอบเข้ามาในเทียนหยวน นี่มันลมหาที่ตาย ข้าไม่สามารถทนได้อีกต่อไป อย่าห้ามข้า ข้าจะสั่งสอนมัน เงียบ ข้าขอประกาศเปลี่ยนแปลงกฎการแข่งขัน ผู้ใดที่สามารถชนะเย่หวูมิ่งได้จะได้เป็นผู้ชนะเลิศ ข้าจัดการมันเอง ข้าขอเริ่มก่อน วันนี้จะเป็นวันที่ข้าประกาศศักดา จักรพรรดิเซียว ท่านอยากพนันกับข้าสักหน่อยไหม จากที่เจ้ายังกล้าร่วมในการแข่งขันนี้ และคิดจะทำลายคนรุ่นเยาว์ของข้าด้วย เช่นนั้นแล้วข้าจะมอบโอกาสมันให้เจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ในเมื่อท่านอยากเห็นก็อย่าเสียเวลาอีกเลย ชายคนนี้บ้าบิ่นไปแล้วทำไมถึงกล้าท้าทายคนมากขนาดนี้กัน เขามีความสามารถมากหรือไง พี่เฉินเขาดูถูกพี่ขนาดนี้ พี่ไม่สั่งสอนมันหน่อยละ ไม่ต้องรีบร้อน สุดท้ายข้าก็เป็นผู้ที่จัดการเขาอยู่ดี เวลาข้าเห็นคนอวดดี เช่นเจ้า ข้าอยากจะฉีกมันออกเป็นชิ้นๆ แม้วันนี้ข้าไม่สามารถชนะการแข่งขันได้ ขอแค่ฆ่าเจ้าได้ก็พอ ข้าจะฟันมันออกเป็นชิ้นๆ และจะโยนมันให้เป็นอาหารสัตว์ ฮ่าฮ่าฮ่า เหล่าขยะพวกนี้ทำไมถึงได้มีมากมายเหลือเกิน จุติจักรพรรดิโลหิต อ้อ มันแข็งแกร่งเกินไป พลังนี่มันอะไรกัน อะไรกัน มีคนตั้งมากมาย แต่กลับไม่สามารถทำอะไรมันได้ เช่นนี้อาณาจักรเทียนหยวนจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกัน ฮ่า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  จบแล้วหรือ หากรุ่นเยาว์ของเทียนหยวนมีความสามารถเพียงเท่านี้ เกรงว่าอนาคตคงไม่อาจรอดแล้ว เอาแบบนี้ดีกว่าทำไมพวกเจ้าไม่มาติดตามข้าล่ะ ข้ารับรองว่าพวกเจ้าจะอยู่อย่างไม่ลำบากแน่ ครั้งนี้ข้าลดทอนกำลังใจรุ่นเยาว์พวกนี้สำเร็จแล้ว อนาคตกองทัพมารโลกโลหิต จะบุกได้ไม่ยากแน่ เจ้าพูด จบหรือยัง เจ้าเป็นใคร ต้องขออภัยด้วย ที่เข้ามาขัดขณะที่เจ้ากำลังพูด แต่เจ้าพูดในเรื่องไร้สาระดังนั้นแล้วช่วยหุบปากเสียที เจ้าเฉิน เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เจ้ารีบลงมาได้แล้ว อย่าทำให้เทียนหยวนอับอายไปมากกว่านี้ มีคนมากมายแต่มิอาจชนะเย่หวูมิ่งได้ ทำไมเจ้าเฉินถึงกล้าที่จะขึ้นไปคนเดียว มันช่างรนหาที่ตายซะจริง ปล่อยเขาไปเถอะ ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้หากเขาต้องการความตาย ท่านจักรพรรดิ คนคนนี้ต้องช่วยกอบกู้ชื่อเสียงเทียนหยวนได้แน่ เจ้าจะบอกว่าเจ้าเฉินสามารถชนะเย่หวูมิ่งได้หรือ ถึงขนาดลูกชายข้าเสี่ยวจาง ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ ของเย่หวูมิ่ง แล้วเจ้าเฉินจะทำได้เช่นไร ท่านจักรพรรดิไม่ต้องกังวล เชื่อในสิ่งที่ข้าพูดเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเหมือนข้าคงจะดีใจมากเกินไปถึงได้มีคนมั่นใจในตนเองขนาดนี้ จากนี้ข้าไม่ออมมืออีกต่อไป ใครที่มันกล้าท้าทายข้า จุดจบของมันคือตายเท่านั้น เป็นไปไม่ได้ การที่ข้าพุ่งหมัดไปที่เจ้า แต่เจ้า ไม่โต้ตอบช่างใจดีจริงๆ นี่มัน เกิดอะไรขึ้น เย่หวูมิ่งถูกโจมตีโดยเจ้าเฉินงั้นหรือ เจ้าเฉินซึ่งแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เชียวหรือ ตอนนี้พวกเราเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้ว ข้าไม่คิดเช่นนั้น เจ้าเฉินมันลอบโจมตีขณะที่เย่หวูมิ่ง ยังไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันตายของใครกันแน่ องค์จักรพรรดิคิดว่าเป็นเช่นไร เมื่อครู่เจ้าเฉินทำได้เพียงลอบโจมตีเท่านั้น ข้ายังต้องดูเขาไปก่อน เจ้าสารเลว เจ้าเป็นรุ่นเยาว์ของอาณาจักรเทียนหยวนหรือไม่ ถึงกล้าดีโจมตี ขณะที่ข้าไม่ตั้งตัว ครั้งนี้ข้าแค่ประมาทเท่านั้น ตอนนี้ข้าจะไม่พลาดอีกแน่ เมื่อพูดเช่นนี้ เวรเอ้ย องค์จักรพรรดิครั้งนี้เขาไม่ได้ลอบโจมตีจริงไหม การโจมตีครั้งแรกเขาอาจเป็นเรื่องบังเอิญ การโจมตีครั้งสองนี่ช่างรุนแรงจริงๆ ถึงแม้ลูกชายข้าไม่อาจชนะเขาได้ แต่หากเจ้าเฉินชนะเขาได้ก็ถือว่าได้ช่วยเหลือเทียนหยวนไว้แล้ว ในเมื่อเจ้าทำเช่นนี้ อย่ากล่าวว่าข้าไร้ความปราณี จุติจักรพรรดิโลหิต กายาโลหิตอมตะ โลหิตสังเวยเทพ ประสานโลหิต ผืนน้ำโลหิตสู่กายา เย่หวูมิ่งกำลังทำอะไร ดูจากวิชาเหล่านั้น เหมือนจะเป็นการป้องกันมากกว่า เจ้าเย่หวูมิ่งกำลังจะถูกเจ้าเฉินโจมตีอีกแล้วเหรอ ฮ่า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  เจ้าเฉิน ข้าสร้างการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของข้าแล้ว จากนี้การลอบโจมตีของเจ้าก็ไร้ประโยชน์ ทำไมข้าต้องลอบโจมตีด้วย ข้าจะโจมตีเจ้าตรงหน้านี่แหละ ต้องการโจมตีข้าหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า ด้วยระดับของเจ้าในตอนนี้มันไม่สามารถทำลายเกราะของข้าได้หรอก ต่อให้เจ้ายืมพลังจากสวรรค์ก็ไร้ประโยชน์ เจ้าโจมตีเข้ามาได้เลย หากข้าขยับแม้แต่ก้าวเดียว ข้าขอยอมแพ้ทันที ตามที่เจ้าขอ รอเดี๋ยว นี่มันไม่ใช่แล้ว เหมือนโลหิตหวนคืนมันไม่อาจทำอะไรได้แน่ อะไรกันนี่มันเป็นไปไม่ได้ที่อาณาจักรเทียนหยวน ทำไมถึงมีปีศาจเช่นมันกัน กล้าได้ยังไงถึงมาหวัดดีต่อหน้าข้าวันนี้จะไม่มีผู้ใดสามารถช่วยเจ้าได้ ตายซะ เย่หวูมิ่งตายแล้ว เย่หวูมิ่งถูกเจ้าเฉินสังหารเนี่ยนะ ข้ากำลังฝันอยู่หรือเปล่าเจ้าเฉิน ฆ่าเย่หวูมิ่งด้วยกระบวนท่าเดียว เช่นนั้นอาณาจักรเราเป็นผู้ชนะใช่หรือไม่ ใช่ เราชนะแล้ว ไอ้สารเลวจากอาณาจักรฉิน ถูกเจ้าเฉินจากเทียนหยวนฆ่าไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณเจ้าเฉิน เจ้าได้ช่วยรักษาชื่อเสียงของเทียนหยวนไว้ เจ้าเฉิน เจ้านี่มันแข็งแกร่งจริงๆ เจ้าเฉิน ข้าอยากมอบของขวัญให้แก่ท่าน พี่เฉินชนะแล้ว พี่เฉินคือผู้ชนะในการแข่งครั้งนี้ สุดยอดเลย อาจารย์เฉิน แข็งแกร่งที่สุดเลย เป็นเทคนิคที่แข็งแกร่งยิ่งนัก วิชานี้มันอาจไม่มีอยู่ในเทียนหยวนด้วยซ้ำ เจ้าเฉินมีความลับมากเพียงใดกันแน่ ข้าต้องไปรายงานเรื่องนี้ให้ท่านอาจารย์ทราบ ใช่แล้วล่ะ สามีของข้าต้องแข็งแกร่งเช่นนี้ โถ่เอ้ย ทุกอย่างควรเป็นของข้า ท่านพี่ เจ้าเฉินไม่เพียงแต่ชนะในการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังชนะคนจากอาณาจักรฉินอีก ในเวลานี้ชื่อเสียงมันในเทียนหยวนคงเพิ่มขึ้นมาก ตอนนี้ท่านมิอาจเทียบกับมันได้ หุบปาก ข้ามีเลือดของราชวงศ์อันสูงศักดิ์ กล้าดียังไงเอาคนชั้นต่ำอย่างนั้นมาเทียบเคียงกับข้า ข้าจะบอกพวกมันทุกคนใครกันแน่ที่เป็นอัจฉริยะในอาณาจักรเทียนหยวน ฮิฮิ ทำได้ดีมาก จะดีกว่านี้ถ้าพวกแกตายทั้งคู่ องค์จักรพรรดิเจ้าเฉินเป็นผู้ชนะ เขาช่วยเทียนหยวนของเราไว้ ข้าเข้าใจแล้วให้เจ้าเฉินไปที่หอบำรุง ข้าต้องการจะถามอะไรเขาสักหน่อย รับคำสั่ง ทำไมจักรพรรดิต้องพาเขาไปที่นั่นด้วย นี่มันแปลกๆ ฮู่เสี่ยวหงกับข้าเป็นเพื่อนสนิทกัน ไม่นานมานี้ เขาส่งข้อความมาให้ข้าจับตาดูเจ้าเฉิน ข้าไม่อาจเชื่อใจจักรพรรดิได้ ข้าต้องไปปกป้องเขา พ่อเจ้าเฉิน ฮู่เสี่ยวหง ท่านอาจารย์ ท่านเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้แล้ว ท่านควรไปรับหยดน้ำจักรพรรดิได้ ตอนนี้ขาดเพียงดอกเทียนหลงเท่านั้น นายน้อยเจ้า จักรพรรดิเชิญท่านเข้าไปในวัง หืม เขาต้องการคุยอะไรกับข้า ข้าเพียงชนะการแข่งขัน จักรพรรดิต้องการให้เป็นการส่วนตัวเลยหรือ ท่านจะรู้ในไม่ช้า พี่เฉิน ทำไมจักรพรรดิต้องเชิญท่านไปในราชวังด้วย ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลย เจ้าเฉิน ให้ข้าไปกับเจ้าด้วยหรือไม่ นั่นไม่จำเป็นในราชวังเทียนหยวนคงไม่มีมังกรที่หลับใหลอยู่หรอก โปรดนำทางได้เลย ข้าจะไปกับเจ้า เชิญนายน้อยเจ้าตามมาทางนี้ หอบำรุง นี่หมายความว่าเช่นไร นายน้อยเจ้า ท่านสามารถชนะเย่อู่มิ่งได้และรักษาชื่อเสียงของเทียนหยวนไว้ นี่เป็นรางวัลพิเศษที่จักรพรรดิเตรียมไว้ให้ หืม แน่ใจแล้วหรือ แน่นอน นายน้อยเจ้ารีบทานเถอะ อาหารเหล่านี้ทำจากวัตถุดิบชั้นยอด หลังทานจะช่วยเรื่องผิวพรรณอีกด้วย หลังจากแกกินมันคงไม่ได้เจอจักรพรรดิ แต่ได้เจอยมราชแทน เจ้าคิดว่าข้าจะกินของพวกนี้หรือไง เจ้า นายน้อยเจ้าทำเช่นนี้หมายความว่ายังไงกัน ฮ่าฮ่า วัตถุดิบเหล่านี้เป็นสิ่งบำรุงร่างกายได้ดี แต่หากผสมกันมากเกินไป จะกลายเป็นพิษแทน เจ้าควรจะตรวจสอบให้ดีว่าข้าเป็นนักปรุงยาจริงหรือปลอมกันแน่ ข้าไม่สนว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แต่หากเจ้ากล้าลอบโจมตีข้า ข้าก็จะฆ่าเจ้าซะ อย่านะ นี่เป็นคำสั่งขององค์จักรพรรดิ ไปพบยมราชเถอะ หยุด หืม จักรพรรดิเสี่ยว เจ้าเฉิน มีคนกล่าวว่าเจ้าเป็นนักปรุงยาผู้มีความสามารถ และเขาได้มาบอกกล่าวต่อข้า ข้าจึงอยากทดสอบความสามารถของเจ้าเล็กน้อย เป็นเช่นนั้นหรือ แน่นอน นี่เป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด ข้าออกหน้าอธิบายเองเช่นนี้ เจ้าเฉินควรลืมเรื่องนี้และปล่อยตัวเขาไป ใช่แล้วนายน้อยเจ้า นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้น ยังไงก็ตามท่านสามารถบอกเรื่องพิษในอาหารได้อยู่แล้วและผ่านการทดสอบไป เช่นนั้นเจ้าก็ตายได้แล้ว ทำไมเจ้าถึงต้องการฆ่าข้าอีก ขอโทษด้วย ข้าแต่ต้องการทดสอบคนของจักรพรรดิว่ามีความสามารถพอที่จะปกป้องจักรพรรดิได้หรือไม่ และเจ้านั่นไม่ผ่าน อะไรกัน มันกล้าลงมือต่อหน้าข้าเลยหรือ เจ้ากล้าดียังไง เจ้ากล้าสังหารคนต่อหน้าจักรพรรดิหรือ เจ้ามันรนหาที่ตาย จงรีบคุกเข่าและขอความเมตตาซะ ในโลกใบนี้ไม่มีผู้ใดมีค่าพอให้ข้าคุกเข่าให้ เจ้าเฉินกล้าดียังไงถึงได้แสดงท่าทีหวัดดีต่อหน้าข้า เจ้าไม่กลัวข้าจะออกคำสั่งให้ทำลายตระกูลฮู่เซียวหงหรือ เจ้าสามารถลองได้หากเจ้าออกคำสั่งข้าก็ไม่กลัวอยู่แล้ว องค์จักรพรรดิโปรดออกคำสั่งให้ฆ่ามันด้วยเถิด กล้าดียังไงถึงได้ท้าทายจักรพรรดิ เจ้าอยากตายมากหรือ ดาบของพร้อมตัดคอของมันแล้ว เจ้าเฉินนั่นมีประโยชน์ต่อข้ามาก ตอนนี้ข้ายังไม่สามารถฆ่ามันได้ ข้าจะลืมเรื่องในครั้งนี้ก็แล้วกัน อะไรนะ ข้าไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม องค์จักรพรรดิไม่สนใจและยังปล่อยมันไปอีก คนที่มาอวดดีและกล้าท้าทายองค์จักรพรรดิแถมยังสังหารนักปรุงยาของท่านจะถูกปล่อยเรื่องนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าทุกคนดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ